วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวใต้ต้นมะม่วง ทางเข้าวัดตาล้อมค่ะ อันนี้อ้อยสั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำ ขอเป็นแบบนิ่มๆ
วันนี้ข้าวไม่ได้ขายนะ ข้าวมีก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
เส้นเล็กต้มยำค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวใต้ต้นมะม่วงน้องเต่า ทางเข้าวัดตะล้อมชลบุรีค่ะ จากสุขุมวิทเลี้ยวซ้ายลงมาทางเข้าวัดตะล้อม ร้านอยู่ซ้ายมือมีที่จอดรถสะดวกสบาย ชามนี้เป็นเส้นเล็กต้มยำ